จ้า หน้าที่สอง สาม ข้อความดีดี โอ้ยหล่อ โอ้ยหล่อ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  โอ้ยรูปนี้เลิศสิ ดูหรูแพงค่ะ แพงของแพงต้องลายอย่างนี้นะคะหลุยส์วิตตอง โอ้ยหล่อ หน้าถัดไปนะคะ นี่ออกจะแนวบลูเบอร์รี่นะคะ แต่ว่าใส่ไปเข้าสวนได้ค่ะ ดื่มนมค่ะ ดื่มนมแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มาตากล้องค่ะ ตากล้องถ่ายเป็นกี่ อันก็ไม่รู้นะคะ โพสต์รอไว้ก่อน โอ้ยนี่ก็รอไว้บรรยะบรรยัง เล่นกับฟองสบู่ ชิวๆ หลายหน้านะคะ โอ้ยนี่ฟองสบู่ ลอยผ่านหน้าตาไป หล่อมากค่ะ โอ้ยขยี้ตาก็ยังหล่อ กางขาก็ยังหล่อ โอ้ยเด้งหน้าเด้งหลัง สี่แอคหล่อๆค่ะ นี่ค่ะ ตากล้องเต็มๆ ตากล้องตากล้อง ไม่เก็บสายนะคะ ระโยงระยางไม่หมด เอาค่ะ แถมค่ะ แถมรูปเล็กๆ เยอะแยะเยอะแยะมากมาย บทสัมภาษณ์ ก็น่าจะมีเยอะอยู่นะคะ นี่ ต้องไปซื้อหมากฝรั่งแล้วนะคะ เราเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่รอแบบ ปวดหัวเลยอะค่ะ เห็นปั๊บ หล่อเกินไป เตะฟุตบอลค่ะ ท่านี้ขาสั้นนะคะ จะขาขาวๆ โอเค นี่ลูกโป่งอีกรูปนึงนะคะ ในตอนนี้ก็มีภาษาอังกฤษช่วยชาชาวต่างชาติในการอ่านให้รู้เรื่องนะคะ ว่าบทสัมภาษณ์คืออะไร หันหลังมาทำไม มาดูป้านี่เอง โอเค เจ็บเอวเบาๆ นี่บทสัมภาษณ์เยอะนะคะ คุ้มค่ะ คุ้ม จบแค่นี้นะคะ ปาก็ไปครึ่งเล่มค่ะ สุดหล่อค่ะ เอ่อ ป้าได้คือ ลี กับ คุณชา ยืนกลางขานะคะ จบแค่